ไม่ใช่ได้10,000 6 เดือนแล้วก็หมดไปนะคะได้ 3,000 บาทเนี่ยทุกเดือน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 ไปจนตลอดชีวิต เป็นการกระตุ้นอย่างยั่งยืน และผู้สูงวัยของไทยนั้นแก่ก่อนรวยเป็นข่าวร้ายมาก เราต้องแก้ค่ะ ต้อง สร้างนโยบายบำนาญ 3,000 บาท เพื่อสร้างสุขภาพให้กับผู้สูงอายุแข็งแรงนะคะลด ค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลลงปีละหลายแสนล้าน และเมื่อผู้สูงอายุแข็งแรงก็กลับมาทำงานได้ ได้รายได้เพิ่มขึ้นนะคะ และ เงิน 3,000 บาทเนี่ยค่ะ จะเป็นเงินกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ และแต่ 3,000 บาทเนี่ยจะเป็นกำลังซื้อใหม่ที่เข้ามาเติมทุกเดือนเดือนหนึ่งประมาณ 30,000 ล้าน ให้กับชุมชนฐานราก ชุมชนเล็กๆนะคะ เศรษฐกิจในชุมชนเล็กๆ ก็จะฟื้นตัวนะ